ก็ในในภาพรวมเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าดูเนี่ยความมั่นใจของ ผู้ประกอบการดูเหมือนว่าจะเต็มเปี่ยมเนาะแผนการเปิดตัวโครงการใหม่ในครึ่งหลังเนี่ยที่สิบสองบริษัทที่เรา
ครับ
cover อยู่เนี่ย สองแสนห้าหมื่น
ครับ
ล้านเนี่ยตอนนี้ก็ยัง on อยู่ ถ้าดูเป็นราย quarter เนี่ย quarter สาม
ครับ
คิดว่าน่าจะโตค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ฉะนั้นถ้าถามว่า Outlook อสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งหลังของปี หลังจากงบไตรมาสสองออก หลังจาก Analyst Meeting แล้วเนี่ย Outlook เนี่ยมีโอกาสจะดีต่อเนื่องไหม มีโอกาสจะดีกว่าช่วงครึ่งแรกของปีไหมครับ ขอสรุปตรงนี้สั้นๆนิดนึงครับคุณโจ้ครับ
ได้ครับก็ในในภาพรวมเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าดูเนี่ยความมั่นใจของ ผู้ประกอบการดูเหมือนว่าจะเต็มเปี่ยมเนาะก็ก็ที่เราคุยกันไปตอนแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
แผนการเปิดตัวโครงการใหม่ในครึ่งหลังเนี่ยที่สิบสองบริษัทที่เรา cover อยู่เนี่ย สองแสนห้าหมื่น
ครับ
ล้านเนี่ยตอนนี้ก็ยัง on อยู่ นะครับก็จะเปิดระดับนั้นซึ่ง
อืม
สองแสนห้าหมื่น ล้านเยอะแค่ไหน ครึ่งปีแรกเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน
ครับ
นะครับก็คือเท่าตัว ปีที่แล้วทั้งปีซึ่งเป็นปีที่โอเคละอาจจะเป็นปีที่ ผิดปกติต่ำผิดปกติเขาเปิดทั้งปีหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน
อืม
ล้าน เพราะฉะนั้นปีนี้ทั้งปีจะเป็น new record high ในแง่ของการเปิดตัวโครงการใหม่นะครับซึ่งการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยปกติก็จะนำมาซึ่งยอดขายที่มากกว่า
อืม
ปกติอยู่แล้วคือคือหมายถึงว่าเปิดโครงการก็จะมีการดึง demand พิเศษที่แอบแอบอยู่ในแต่ละ location หรือในบาง product เนี่ย
ครับ
ออกมาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหลัง pre-sale น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับขณะที่กำไรเองเนี่ย นอกจาก pre-sale ของโครงการที่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้บางส่วนแล้วยังจะมี backlog ของคอนโดที่จะมีการเสร็จสิ้นในครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยที่มากกว่าครึ่งปีแรกพอสมควร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเองด้วยสองเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้คิดว่ากำไรในครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเติบโตกว่าครึ่งปีแรก อยู่ในระดับถ้าเราดูตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสักสี่สิบห้าครึ่งแรกครึ่งหลังห้าสิบห้า
อือฮึ
นะครับก็จะโตมากกว่านิดหน่อย
อืมอือ ๆ ๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้รวมว่าถ้ามันมีรายการที่เกิดขึ้นเป็นพิเศษที่ไม่ได้เป็นรายการ
ครับ ครับ
ประจำนะครับเช่น
ครับ
มีเกณฑ์จากการตั้ง เจ วี อันใหม่เข้ามานะครับหรือว่ามีการขาย
อืม ครับ
asset อะไรบางอย่างออกไป
ครับ
นะครับหรือว่าการท่องเที่ยวมันฟื้นดีกว่าที่เราคาดหวังไว้นะครับเดือนหน้าอาจจะมาล้านห้าล้านเจ็ดอะไรประมาณนี้จากล้านสองในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืมๆ ครับ
มันก็จะมี
ครับ
upside risk to current forecast เพราะฉะนั้นสัดส่วนมันอาจจะลงไปเหลือ สี่สิบสาม สี่สิบสอง
โอเค
ต่อที่เหลืออยู่ก็เป็นไปได้
ครับ
เพราะเนี่ยครึ่งปีหลังดูดีนะครับ
ครับ
ถ้าดูเป็นราย quarter เนี่ย quarter สาม
ครับ
คิดว่าน่าจะโตค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว อันนี้ผมให้ภาพเลยไม่ต้องคุยรอบหน้าเลยนะ <laughs> ว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยมันมีปิดเมืองถูกไหม คุณยุทธนา มันมีปิดเมืองในไตรมาสที่สาม มันก็จะมีอะไรที่โอ้โหคุกคิกคุกคิก แต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่น่ามีเราเปิดเต็มที่แล้ว ธุรกิจเหล่านี้โรงแรมนะครับรีเทล
ครับ ครับ
ซึ่งมีในบางท่านเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ ในส่วนของตัว คอนโดก็จะโอนเยอะ ส่วนไตรมาสสี่ก็จะโตขึ้นไปอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คิว สาม คิวสี่
อืม
จะโต year on year หมดครับ
ครับ คิว สาม และ คิว สี่ จะดีขึ้น year on year ดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังของปีน่าจะเหลื่อมๆดีกว่าครึ่งแรกของปีนะครับ สำหรับภาพรวมอสังหานะครับ หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หลักสูตรที่ สิบ นะครับ ท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกหนึ่งปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสม บวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับ อันนี้เป็น Basic Technical หนึ่งบวกสอง อันนี้ก็ฮอตตลอดการ เลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับ เล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลย นี่โปรคู่ย้อนหลังโปรหนึ่งบวกเก้าปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บวก ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับ เลือกรับหนังสือหนึ่งเล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปรสองบวกแปดครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับสองบวกแปดเลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับ และนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษ โปรสามบวกสี่และเลือกรับหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มนะครับ เลือกได้เลย ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ นี่ห้าบวกเจ็ดครับ ลงทุนแนว วี ไอ บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศ และกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับ สนใจเชิญนะครับ ส่วน เอ็ม พี Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่ต้องรอนะครับ สั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับ เชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ